เลี้ยงห่านด้วยผักตบชวานะคะ หลังจากห่านกินต้นกล้วยเราไปแทบจะหมดสวนแล้ว เราก็เลยได้ไอเดียใหม่ กินผักตบชวาไปค่ะ นี่นี่ผักตบพวกนี้เลี้ยงห่านได้นะคะ กินดีกินอร่อย กินเข้าไป เราก็ได้ทำการสต็อก ผักตบไว้ให้ห่านนะคะ ช่วงหยุดปีใหม่ นี่ หยุดหลายวันนะคะ ไม่ต้องห่วง นี่ให้คนงานเก็บไว้แล้ว เต็มเลย อยู่ได้เป็นสิบวันค่ะแบบนี้ สบายมาก